มาดูที่แบบฝึกหัดที่ 7.5 นะครับ เขาให้ทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามข้อกำหนด แต่ละข้อจะมีข้อกำหนดออกมา อันนี้วาดมาให้เราดูเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าขั้นตอนในการสร้างเราทำยังไงบ้าง ข้อที่1เนี่ยเขาให้ทำการสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเส้นทแยงมุมยาว 4.4 เซนติเมตร พร้อมกำหนดชื่อรูปสี่เหลี่ยม วิธีการนะครับ เราจะต้องใช้เส้นทแยงมุมที่มีความยาว 4.4 เนี่ยในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส วิธีการคือยังไงครับ อันดับแรกต้องทำความเข้าใจกับเรื่องของเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับ เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีลักษณะก็คือ ตัดกัน เป็นมุมฉากนะครับ จะมีลักษณะของการตัดกันเป็นมุมฉาก และการตัดกันนั้นนะครับ เส้นตั้งกับเส้นนอนที่ตัดกันตรงนี้จะแบ่งครึ่งกันพอดีนะครับ จะแบ่งครึ่งกันหมายถึงข้างบนนี้ครึ่งบนกับครึ่งล่างเท่ากันนะครับ ครึ่งซ้ายกับครึ่งขวายาวเท่ากัน และทั้ง4ชิ้นนี้ครับยาวเท่ากันครับ ฉะนั้นถ้าเราแบ่งครึ่งแล้วเป็นยังไงครับ 4.4 เมื่อเอามาหาร 2 แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ 2.2 นั่นเองครับ จะมีค่าเท่ากับ 2.2 ฉะนั้นเส้นทแยงมุมที่ได้นะครับ เส้นทแยงมุมที่ได้ มันจะมีความยาวเท่ากับ 2.2 ครับ 2.2 2.2 แล้วก็ 2.2 นะครับ ฟากละนะ 2.2 นะ รวมกันจะได้ 4.4 อันดับแรกครับ เราทำการขีดเส้นขนาด 4.4 เซนติเมตรซะก่อนนะครับ จากนั้นที่จุดครึ่งนะครับกดกึ่งกลางของมันนะครับ มาร์กจุดเอาไว้ครับ เราทำการวัดองศาที่ 90 องศาครับ เพื่อที่จะทำการวัดมุมฉาก จากนั้นลากไปหาจุดมุมฉากของเรานะครับ จากจุดกึ่งกลางของเส้นที่เราลากในครั้งแรกนะ ลากไปข้างบน 2.2 และข้างล่าง 2.2 ก็คือตามความยาวที่เขากำหนดนะครับ จากนั้นเราจึงทำการต่อเส้นครับนะเราจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสตามที่โจทย์กำหนดทุกอย่างนะครับ ได้หน้าตาออกมาอย่างนี้นะครับ เขียนสัญลักษณ์ของการบอกให้รู้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสชัดเจนก็คือ เส้นทแยงมุมมันจะมีขนาดของการแบ่งครึ่งกันนะครับ ทั้งสองเส้นมาตัดกันที่จุดแบ่งครึ่งของกันและกันพอดีครับ และทุกมุมเป็นมุมฉากครับ ด้านจะต้องเท่ากันด้วยนะครับ ตรงนี้นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสในข้อที่ 1 ของเราครับ มาดูข้อที่ 2 ครับ รูปว่าวนะครับ เส้นหนึ่งยาว 4 เส้นหนึ่งยาว 5 เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นหนึ่งยาว 4 ครับ เราลากไปที่ 4 เซนนะครับ ลักษณะของสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีคุณลักษณะก็คือนี่ครับ ตัดกันเป็นมุมฉากครับ ตัดกันเป็นมุมฉากนั้นจุดสำคัญอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตัดกันเป็นมุมฉาก และข้อกำหนดบอกว่าตรงนี้ยาว4เซนครับ ตรงนี้ยาว4เซน ฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะ2เซน และเส้นข้างบนนี้ยาวเลยครับ จากข้างบนลงมาข้างล่างครับ5เซนติเมตรครับ เราก็จะเชื่อมรูปเข้าไปด้วยกันนะครับ เราจึงจะได้ตามรูปในข้อที่2นะครับ ที่ให้เป็นตัวอย่างเอาไว้นะครับ ไม่ยากนะ เขียนสัญลักษณ์ของ ความสำคัญของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเอาไว้ก็คือมีการตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ เท่ากันตรงนี้นะ บอกไว้ด้วยให้เท่ากัน เขาก็ให้กำหนดชื่อก็ใส่เข้าไปครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้ระบุเอาไว้ A B C D ก็ได้นะครับ โอเคครับ มาข้อที่3เลยครับ รูปสี่เหลี่ยมตั้งขนาน LONG นะครับ มีเส้นทแยงมุมยาว2เท่านะครับ LN ในยาว2เท่าของ OG ครับ ไม่ได้ระบุเท่าไหร่นั้น ฉะนั้นในรูปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ยาวเป็น2เท่าก็คือให้มาเป็น8แล้วก็4นั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนก็คืออะไรครับ เราลากเส้นทแยงมุม LN ก่อนครับ ลากเส้นนอนนี้ก่อน นะครับ ซึ่งมีความยาวเท่ากับ8เซนติเมตร8เซนนะ8เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับ ที่จุดกึ่งกลางครับ หาจุดกึ่งกลางให้เจอนะครับ วัดมุมไปที่75องศา วัดไปที่75นะครับ เมื่อได้ 75 องศาปุ๊บ เราจึงทำการลากจากจุดนี้ไปหา 75 องศาครับ ซึ่งการลากจะต้องเป็น 2 เท่าใช่ไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้เป็น8เซนติเมตร 2 เท่าของเรา ก็คืออะไรครับ ต้องหารลงครับ จาก 8 เหลือ 4 ครับ เราก็จะลากขึ้นไปข้างบน 2 และข้างล่าง 2 นะครับ อย่างละ2เซนติเมตรนะ เราจะลากขึ้นข้างบนกับข้างล่างไปอย่างละ2เซนติเมตร นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 75 องศาครับ ตรงนี้ 75 องศา โอเคไหม จากนั้นเราได้ปลายจุดปลายแล้วนะครับ เราทำการลากเชื่อมกันครับ เราทำการลากเชื่อมกัน เราจึงได้รูป ตามตัวอย่างที่แสดงให้เห็นนะครับ จะได้มุมตรงนี้ 75 องศาครับ เส้นยาว 8 เซน ซึ่งก็คือ 4 เซน และก็ 4 เซนครับ ก็คือเท่ากัน และยาว 4 เซนครับ ข้างบน 2 และข้างล่าง 2 ครับ ซึ่งยาวเท่ากัน ขอโทษทีครับ ซึ่งยาวเท่ากันครับ เราเชื่อมจุดเข้าไปด้วยกันและตั้งชื่อ LONG ตามโจทย์กำหนดนะครับ ฉะนั้นโจทย์กำหนดอะไรครับ ชื่อครับกำหนด ขนาดของมุมตรงนี้ครับ แล้วก็ความยาวที่เป็น 2 เท่าของกันนะครับ อย่าลืมนะว่าตัดกันที่จุดกึ่งกลางพอดีนะครับ ตรงนี้จัดกันที่จุดกึ่งกลางพอดีนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้าที่ 75 ครับ